สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เรายังโชคดีนะครับที่ยังมีโอกาสได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปที่สถานีกลางบางซื่อนะครับไปดูขั้นตอนการที่จะเข้าไปฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อนะครับสำหรับผู้ที่ จองฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อนะครับหรือคนที่ได้รับสิทธิ์ที่มีการนัดหมายเข้าฉีดที่สถานีกลางบางซื่อแล้วนะครับไปดูว่าที่สถานีกลางบางซื่อนั้นมีขั้นตอนและวิธีการที่จะเข้าไปดำเนินการฉีดอย่างไรนะครับรวมทั้งเส้นทางคร่าวๆรอบบริเวณสถานีกลางบางซื่อนะครับ ว่าไปถึงแล้วจะไปยังไงจะไปลงทะเบียนตรงไหนเข้าไปฉีดตรงไหนนะครับหลายคนหลายท่านก็ยังสงสัยนะครับว่าที่สถานีกลางบางซื่อนั้นอยู่ตรงไหนจะไปถึงแล้วจะทำยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับ สำหรับการที่จะไปฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อนะครับถ้าคุณผู้ชมเดินทางมาทางด่วนนะครับมาจากทางด่วนขั้นที่สองนะครับมาจากบางนามาจากดาวคะนองมาจากทางสาธุประดิษฐ์นะครับมาทางพระรามหกมุ่งหน้าแจ้งวัฒนะนะครับเมื่อมา เมื่อเลยทางลงพระรามหกมานะครับจะมีทางลงกำแพงเพชรนะครับคุณผู้ชมก็ลงที่ทางลงกำแพงเพชรนะครับแล้วก็ ไปมุ่งหน้าไปทางตลาดอตกไปทางสถานีกลางบางซื่อนะครับเมื่อถึงสัญญาณไฟแดงที่ศาลเยาวชนนะครับก็ให้คุณผู้ชมเลี้ยวซ้ายเข้าเลยนะครับตรงนี้เป็นทางเข้าสถานีกลางบางซื่อนะครับ เมื่อคุณผู้ชมเลี้ยวเข้าไปที่สถานีกลางบางซื่อแล้วก็หาที่จอดหน้าอาคารเลยนะครับหรือไม่ก็วนลงไปจอดที่ชั้นใต้ดินนะครับแล้วก็สามารถที่จะเดินทางขึ้นมา เข้าสู่กระบวนการที่จะลงทะเบียนฉีดวัคซีนได้เลยนะครับคุณผู้ชม แต่ก่อนไปถึงตรงนั้นนะครับเราพาคุณผู้ชมดูบรรยากาศรอบๆที่สถานีกลางบางซื่อก่อนนะครับว่าสถานีกลางบางซื่อนั้นมีบรรยากาศเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับเราก็พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศรอบๆนะครับวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปข้างในด้วยนะครับไปดูกระบวนการที่จะฉีดวัคซีนด้วยนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นก็เป็นบรรยากาศที่หน้าสถานีกลางบางซื่อนะครับมีลานน้ำพุมีลานหินนะครับมีพี่น้องประชาชนมีเด็กๆเยาวชนนะครับมาออกกำลังกายมาเล่นสเก็ตบอร์ดมาปั่นจักรยานกันเยอะแยะนะครับ เรามาวันนี้เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับคุณผู้ชมบรรยากาศแดดร่มลมตกแล้วนะครับคุณผู้ชมที่เรามาวันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากครับที่สถานีกลางบางซื่อ มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาตามนัดหมายเป็นจำนวนค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับคุณผู้ชมแต่กระบวนการที่นี่ค่อนข้างเรียบง่ายแล้วก็รวดเร็วไม่แออัดนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับหลังจากที่เดินทางมาถึงแล้วก็ลงทะเบียนแล้วก็เข้าไปฉีดนี่ใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะครับ หลังจากที่ฉีดแล้วก็ไปสังเกตดูอาการ สามสิบ นาทีนะครับถ้าไม่มีอาการอะไรแทรกซ้อนหรืออาการข้างเคียงนะครับก็เดินทางกลับบ้านได้นะครับคุณผู้ชม นี่เป็นบรรยากาศหน้าสถานีกลางบางซื่อนะครับ มีคนสงสัยมากมายหลายอย่างนะครับ ว่าการที่เราจะมาฉีดวัคซีนนั้น จะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะครับ หรือว่าฉีดแล้วจะมีอาการแพ้จะมีอาการข้างเคียงอะไรหรือไม่นะครับ อาการที่ไม่พึงประสงค์ เราเอาข้อมูลมาจากของเพจหมอพร้อมนะครับ เป็นอาการที่ไม่พึงประสงค์นะครับ ที่ควรพบแพทย์ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้ระวังแล้วก็ปรึกษาแพทย์นะครับ คือมีไข้สูงกว่า สามสิบเก้า เซนเซียสนะครับ เจ็บหน้าอก หัวใจเต้นเร็ว เต้นไม่สม่ำเสมอ เวียนหัว ชัก แขนขาชา อ่อนแรง มีลมพิษ ปากบวม หน้าบวม หายใจลำบาก คลื่นไส้อาเจียน ปวดท้องรุนแรง อาการนี้ก็คือควรพบแพทย์นะครับ แต่โอกาสที่จะเกิดน้อยมากนะครับ แต่ถ้าเป็นควรรีบไปหาหมอหรือว่า โทรที่ หนึ่งสี่สองสอง หรือ หนึ่งหกหกเก้า นะครับ สำหรับอาการแพ้คนทั่วไปก็มักเข้าใจผิดและเรียกอาการที่ไม่พึงประสงค์หลังรับวัคซีนว่าอาการแพ้ แต่ในทางการแพทย์อาการแพ้หมายถึงอาการที่เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันตอบสนองต่อยาหรือวัคซีนมากกว่าปกติ ทำให้เกิดอาการแพ้ต่างๆ และอาการแพ้ที่สำคัญคือการแพ้ชนิดแอนาฟิเล็กซิสที่เกิดจากภูมิคุ้มกันปล่อยสารฮิสตามีน ทำให้เกิดอาการในระบบต่างๆของร่างกายแบบเฉียบพลัน อาการแพ้รุนแรงของแอนาฟิเล็กซิสสามารถเกิดอาการดังต่อไปนี้นะครับคุณผู้ชม โดยมีอาการตั้งแต่ สอง ข้อขึ้นไป ก็คือข้อหนึ่ง ระบบผิวหนังหรือเยื่อบุ ผื่นลมพิษ คัน ผื่นแดง มีอาการบวมของปากลิ้น และเพดานอ่อน สอง ระบบทางเดินหายใจ คัดจมูก น้ำมูกไหล เสียงแหบ หอบเหนื่อย หายใจมีเสียงหวีด เสียงอืดตอนหายใจเข้า สาม ระบบทางเดินอาหาร ปวดท้อง คลื่นไส้อาเจียน
สี่
ความดันเลือดลดลง หรือการทำงานของระบบต่างๆล้มเหลว เช่น เป็นลม อุจจาระ ปัสสาวะราด วิธีการดูแลเบื้องต้น หากมีอาการเวียนศีรษะหรือหน้ามืด ให้นอนราบลง ห้ามลุกยืนเร็วๆ ถ้าหายใจไม่สะดวกให้นั่ง เอนตั้งศีรษะสูง รีบพบแพทย์หรือติดต่อที่ หนึ่งหกหกเก้า นะครับ คุณผู้ชม ตอนนี้เราพาคุณผู้ชมเดินมาหน้า อาคารสถานีกลางบางซื่อนะครับ มาดูบริเวณรอบๆนะครับ เป็นบรรยากาศรอบๆสถานีกลางบางซื่อนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปลงทะเบียนข้างในนะครับ เราก็พาคุณผู้ชมเดินชมบรรยากาศด้านหน้าก่อนนะครับ ในระหว่างที่เรากำลังเดิน ที่จะไปลงทะเบียนนะครับ เราก็เอาข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมนะครับ เป็นข้อมูลจากของหมอพร้อมนะครับ มาฝากให้คุณผู้ชมนะครับ ฉีดวัคซีน astrazeneca แล้วเป็นเรื่องปกติของร่างกายที่เริ่มสร้างภูมิทำให้อาจมีไข้อ่อนๆ ครั่นเนื้อครั่นตัวอ่อนเพลีย ปวดกล้ามเนื้อประมาณ สอง วันได้มักหายไปเอง ให้กินยาพาราเซตามอลเพื่อบรรเทาได้นะครับ ก่อนและหลังฉีดวัคซีนออกกำลังกายได้แต่ไม่ควรหักโหมกว่าที่เคยทำปกติถ้ามีไข้ให้งดก่อนนะครับคุณผู้ชม หลังฉีดวัคซีนแล้วหากมีอาการข้างเคียงน้อย โดยเฉพาะผู้สูงวัยไม่ต้องกังวลว่าภูมิคุ้มกันไม่ขึ้นเพราะผลวิจัยพบว่าภูมิคุ้มกันยังคงขึ้นสูงในระดับดีไม่จำเป็นต้องตรวจระดับภูมิคุ้มกัน แล้วก็มีคนสงสัยอีกว่าคนที่ฉีดวัคซีนบริจาคเลือดได้หรือไม่คนฉีดวัคซีนโควิดบริจาคเลือดได้ถ้าไม่มีอาการข้างเคียงให้เว้นหนึ่งสัปดาห์นะครับทุกโรงพยาบาลตอนนี้กำลังขาดแคลนเลือดนะครับคุณผู้ชมใครที่มีความพร้อมก็สามารถไปบริจาคเลือดกันได้นะครับแต่ก็ให้เว้นระยะห่างจากการที่ฉีดวัคซีนประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ แล้วก็คุณสุภาพสตรีนะครับคุณผู้หญิงก็สงสัยว่าตอนที่กำลังคุมกำเนิดอยู่นะครับสามารถที่จะทานยาคุมกำเนิดต่อเนื่องได้หรือไม่นะครับก็คุณหมอก็บอกว่าคนที่กำลังคุมกำเนิดอยู่ด้วยการกินหรือฉีดหรือฝังยานะครับสามารถรับวัคซีนได้โดยไม่จำเป็นต้องหยุดยานะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ เอามาฝากให้คุณผู้ชมนะครับที่กำลังเตรียมตัวจะไปฉีดวัคซีนกันนะครับไม่ว่าฉีดที่ไหนข้อมูลนี้ก็ใช้ได้ทุกที่นะครับแต่วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ หลังจากที่เราเดินมาที่อาคารหน้าห้องโถงใหญ่สถานีกลางบางซื่อแล้วนะครับก็จะมี ด้านหน้าก็จะมีประตู ที่ เข้าไปทำการลงทะเบียนฉีดวัคซีนก็จะมีสี่ประตูนะครับ ประตูหนึ่งประตูสองประตูสามประตูสี่นะครับตอนนี้ ตามแต่ละประตูก็จะมีของผู้ให้บริการของโทรศัพท์มือถือนะครับเป็นค่าย เอ เอส บ้าง True Move บ้าง ดี แท็ก บ้างนะครับแล้วก็จะมีอีกประตูหนึ่งก็คือผู้ที่มีนัดพิเศษของ ที่ปรับปรุงใหม่ตอนนี้นะครับ สำหรับ ผู้ใช้บริการของ เอ เอส นะครับก็เข้าที่ประตูสองนะครับ แล้วก็ของ True Move ก็เข้าประตูสี่นะครับคุณผู้ชม ส่วน ดี แท็ก ก็เป็นประตูสามนะครับประตูหนึ่งน่าจะเป็นของกลุ่มผู้สูงอายุที่มีการนัดหมายเข้ามาใหม่ตอนนี้นะครับ ที่นี่ให้บริการฉีดตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำๆเลยนะครับคุณผู้ชม แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมได้คิวนัดหมายในช่วงเวลาไหนนะครับก็ควรมาในช่วงเวลาที่นัดนัดหมายนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความหนาแน่น แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ หลังจากที่คุณผู้ชมเดินทางเข้ามาถึงประตูแต่ละประตูที่นัดหมายแล้วนะครับคุณผู้ชมต้องเตรียมบัตรประชาชนมานะครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นมากนะครับ สำหรับบัตรประชาชนต้องเตรียมมานะครับพอมาถึงที่ประตูที่ลงทะเบียนนะครับก็เอาบัตรประชาชนยื่นให้เจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็เข้าไป เขาก็จะไปเช็คข้อมูลแล้วก็จะให้เราไปกรอกเอกสารลงทะเบียนนะครับ ภายในสถานีกลางบางซื่อนี้ค่อนข้างกว้างและก็โอ่โถงมากนะครับคุณผู้ชมไม่แออัดแล้วก็ การดำเนินการก็เป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศด้านในอาคารสถานีกลางบางซื่อแล้วนะครับสำหรับเข็มที่หนึ่งนะครับก็เข้ามาตรงณจุดนี้นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้บริการนะครับเขาก็จะให้เอกสารให้เรามากรอกเอกสารประวัติต่างๆรายละเอียดต่างๆของเรานะครับ เรายื่นบัตรประชาชนให้เจ้าหน้าที่เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะเอาเอกสารให้เรานะครับเราได้เอกสารแล้วเดี๋ยวเราก็ไปกรอกเอกสารนะครับมีที่นั่งให้ เรากรอกเอกสารนะครับ เราเอาขั้นตอนการเข้าฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับเป็นขั้นตอนรายละเอียด การเข้าฉีดวัคซีนที่นี่นะครับเอามาให้ดูอย่างละเอียดเลยนะครับว่ามาแล้วดำเนินการอย่างไรตรงไหนนะครับใครที่สงสัยก็สามารถสอบถามคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับคุณผู้ชมเราได้เอกสารมาแล้วก็เอามากรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดส่วนบุคคลนะครับแล้วก็ มีการระบุว่ามีแพ้ยาอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับเราก็กรอกข้อมูลไปให้ครบถ้วนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เอาไปยื่นให้เจ้าหน้าที่นะครับ ก่อนที่คุณผู้ชมจะมาฉีดวัคซีนนะครับก็แนะนำให้คุณผู้ชมพักผ่อนให้เพียงพอนะครับอย่านอนดึกนะครับแล้วก็ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นอนแต่วันนอนไวๆนะครับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะครับแล้วก็คนที่ ดื่มชากาแฟเป็นประจำนะครับก่อนฉีดวัคซีนก็ไม่จำเป็นต้องงดนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าคนที่ดื่มกาแฟเป็นประจำก่อนฉีดวัคซีนก็ไม่จำเป็นต้องงดนะครับคุณหมอบอกว่า ไม่จำเป็นนะครับแต่ถ้าคนที่ปกติไม่ค่อยได้ดื่มนะครับก็ควรเลี่ยงเพราะว่ากาเฟอีนในชากาแฟมีฤทธิ์กระตุ้นหัวใจนะครับอาจจะทำให้หัวใจเต้นเร็วในช่วงที่คุณผู้ชมมาฉีดวัคซีนหรือรับวัคซีนแล้วได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ดื่มกาแฟนะครับก็ควรงดแต่ว่าคนที่ดื่มเป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็ไม่มีผลอะไรนะครับก็ดื่มได้เป็นปกติก็ไม่ต้องวิตกกังวลมากนะครับคุณผู้ชมหลังคุณผู้ชมอาจจะเสพข่าวอาจจะดูโซเชียลอาจจะดูข่าวแล้วก็เห็นการนำเสนอที่มีคนที่มีผลข้างเคียงมีการแพ้วัคซีนหรือว่าเสียชีวิตนะครับจากการฉีดวัคซีนหลังจากที่ฉีดวัคซีนนะครับอันนี้ก็เป็น แต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันนะครับถ้าเรามีร่างกายที่แข็งแรง ก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลนะครับเป็นส่วนน้อยเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมที่จะเกิดขึ้นนะครับ แต่ยังดีกว่าที่เราจะไปเสี่ยงกับการที่จะทำให้เราติดเชื้อนะครับแต่ถ้าเราฉีดวัคซีนแล้วนะครับ เราไปสัมผัสเชื้อหรือติดเชื้อมาก็จะทำให้ลดความรุนแรงของโรคนั้นได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ฉีดนะครับโอกาสที่โอกาสเสี่ยงที่เราจะเสียชีวิตนั้นสูงกว่าที่ เกิดจากการได้รับวัคซีนอีกนะครับคุณผู้ชมเราไปเทียบเปอร์เซ็นต์กันของผู้ที่ฉีดวัคซีนเป็นหลายล้านโดสแล้วตอนนี้แต่มีผู้เสียชีวิตไม่กี่คนนะครับแต่เราลองเทียบกับผู้ที่เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิดนะครับในช่วงในช่วงนี้นะครับตายหลักสิบทุกวันนะครับแต่ผู้ติดเชื้อเพียงแค่หลักพันเท่านั้นเองนะครับตายหลักสิบแต่เมื่อเทียบกับผู้ที่ฉีดวัคซีนเป็นจำนวนเป็นล้านนะครับแต่ว่าตายแค่ไม่กี่รายนะครับอันนี้ก็เปรียบเทียบกันให้ดูนะครับว่าความเสี่ยงของการฉีดกับการไม่ฉีดวัคซีนนั้นเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลมากนะครับคุณผู้ชมทำใจให้สบายๆนะครับแล้วก็มารับการฉีดวัคซีนตามนัดหมายนะครับ หลังจากที่เราได้กรอกเอกสารเสร็จแล้วนะครับก็ ไปสู่กระบวนการวัดความดันนะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็จะมีที่ให้วัดความดันหลายเครื่องนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมมาแล้วก็ไม่ต้องรอคิวยาวนะครับ กรอกเอกสารแล้วก็ทยอยกันวัดความดันมีที่มีเครื่องวัดความดันจำนวนมากนะครับตั้งเรียงรายให้บริการแก่คุณผู้ชมอยู่ที่นี่นะครับ ถ้าคุณผู้ชมมาแล้วความดันสูงนะครับก็พักสักครู่นะครับนั่งพักสักครู่อาจจะเดินเข้ามาเหนื่อยนะครับหรือว่านั่งรถมาเหนื่อยนะครับความความดันอาจจะขึ้น เพียงชั่วคราวชั่วครู่นะครับก็นั่งพักสักครู่แล้วก็มาวัดใหม่นะครับคุณผู้ชม หลังจากที่ถ้าหากว่าความดันเข้าสู่ปกติแล้ววัดความดันผ่านแล้วความดันไม่สูงนะครับก็เอาเอกสารไปยื่นให้เจ้าหน้าที่ไปดำเนินการต่อไปนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารว่ามีอะไรขาดมีอะไรต้องกรอกเพิ่มเติมหรือไม่นะครับก็หลังจากนั้นก็จะให้คุณผู้ชมไป ยังจุดที่จะรอฉีดวัคซีนแล้วนะครับสังเกตดูว่าผู้คนไม่แออัดนะครับ ในสถานีกลางบางซื่อนั้นโปร่งโถงโล่งสบายนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ระหว่างที่คุณผู้ชมจะไปรอฉีดวัคซีนนั้นหากว่าคุณผู้ชมปวดท้องจะเข้าห้องน้ำนะครับที่นี่ก็มีห้องน้ำบริการนะครับเป็นห้องน้ำที่ค่อนข้างกว้างใหญ่นะครับแล้วก็โอโถงสะดวกสบายนะครับแล้วก็ ยังมีความน่าใช้ก็คือยังสะอาดอยู่นะครับคุณผู้ชม ในห้องน้ำที่สถานีกลางบางซื่อนะครับเราก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ดูรอบรอบด้านนะครับทั้งการ นั่งพักการนั่งคอยการเข้าห้องน้ำต่างๆที่นี่นะครับ สะดวกสบายนะครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมได้คิวที่นี่แล้วก็ ไม่ควรจะเลื่อนนะครับควรมาตามนัดหมายนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าที่นี่สะดวกสบายแน่นอนครับ วันนี้เราก็เอาภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ดูรอบด้านนะครับทั้งบรรยากาศด้านนอกแล้วก็ด้านในนะครับรวมไปถึงห้องน้ำนะครับเราก็เก็บมาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับ ในระหว่างที่คุณผู้ชมนั่งรอนั่ง นั่งคอยนะครับแอร์ก็เครื่องปรับอากาศก็จะเย็นนิดนึงก็อาจจะปวดท้องเข้าห้องน้ำนะครับหลังจากเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเราก็ไปนั่งรอที่จะไปยังจุดที่ไปทำการฉีดวัคซีนนะครับคุณผู้ชม เจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำเรานะครับว่าเดินไปทางไหนนะครับเขาก็จะชี้ให้เราเดินไปยังจุดที่จะฉีดวัคซีนนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่มีบุคลากร ทางการแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่จากโครงข่ายของโทรคมนาคมนะครับมาอำนวยความสะดวกให้กับคุณผู้ชมอยู่ในนี้จำนวนมากนะครับ สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะครับไปทางไหนไปอย่างไรเดินไปทางไหนไปไม่ถูกก็เจ้าหน้าที่จะคอยแนะนำนะครับ แล้วก็จะมีเก้าอี้จุดพักคอย จำนวนมากนะครับสังเกตดูว่าไม่แออัดเลยนะครับคุณผู้ชม ก็จะเข้าไปเป็นชุดๆนะครับ ก็จะเจ้าหน้าที่ก็จะจัดเป็นชุดๆไปว่าเข้าไปครั้งละประมาณสิบคนนะครับคุณผู้ชมเข้าไปยังจุดที่ฉีดวัคซีนนะครับเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกอยู่ด้านในนะครับ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาเพื่อที่จะต่อคิวที่จะเข้าไปฉีดวัคซีนนะครับคุณผู้ชม เอกสารพร้อมหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็รอเวลารอคิวที่จะไปฉีดวัคซีนครับ หลังจากที่ เราเข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เดินทางมารอตรงจุดที่ รอคิวที่จะเข้าไปฉีดวัคซีนนะครับตรงนี้ก็รอไม่นานนะครับคุณผู้ชมก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับหลังจากที่ถึงคิวเราแล้วเราก็เอาเอกสารของเราไปยื่นให้กับ คุณพยาบาลนะครับคุณพยาบาลที่จะฉีดวัคซีนให้เรานะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบความถูกต้องชื่อเลขบัตรประชาชนแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับของเราหลังจากนั้นก็จะให้เราฉีดแล้วนะครับเขาก็จะฉีดวัคซีนให้เรานะครับตรงนี้ ไม่ต้องคุณผู้ชมที่กลัวเข็มหรือว่ากลัวการฉีดยานะครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับเจ้าหน้าที่ ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีนะครับก็แทบจะไม่รู้สึกเลยนะครับสำหรับการฉีดวัคซีนที่ สถานีกลางบางซื่อแล้วก็หลายๆที่ที่เรารับข้อมูลมานะครับว่าเจ้าหน้าที่บริการด้วยความนิ่มนวลนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับคุณผู้ชมก็ใช้เวลาแค่นิดเดียวนะครับ มีความรู้สึกน้อยกว่ามดกัดอีกนะครับที่เราได้ยินมาแล้วก็ที่เรามาสัมผัสนะครับก็เอามาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูได้สัมผัสบรรยากาศที่สถานีกลางบางซื่อในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับสำหรับวัคซีนที่เราได้รับในวันนี้ก็คือ แอดตร้าเซเนกา นะครับเข็มที่หนึ่งนะครับคุณผู้ชม หลังจากที่ฉีดแล้วนะครับ คุณหมอก็จะชี้แจงบอกว่ามีการนัดหมายเข็มที่สองเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะออกจากจุดที่ฉีดวัคซีนนี้นะครับ แล้วก็เดินไปยังจุดที่นั่งพักคอยสังเกตอาการอีก สามสิบ นาทีนะครับ ซึ่งจุดที่เขาเตรียมไว้ให้ก็มีเก้าอี้จุดนั่งคอย จำนวนมากนะครับ คุณผู้ชม แล้วก็โอ่โถงสะดวกสบายนะครับ ไม่แออัดนะครับ ก็ไปนั่งรอดูอาการอีก สามสิบ นาทีนะครับ คุณผู้ชมในสถานีกลางบางซื่อนี้นะครับ สังเกตดูว่าจะมีเจ้าหน้าที่จะมีบุคลากร มาอำนวยความสะดวกมาบอกทางมาให้ความรู้ต่างๆแก่คุณผู้ชมตลอดเวลานะครับ คุณผู้ชมไม่ต้องวิตกกังวลใดๆเลยนะครับสำหรับที่จะมาฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ หรือสถานที่ต่างๆที่คุณผู้ชมได้รับการนัดหมายไว้นะครับ ก็ขอให้ เข้าไปรับการฉีดตามนัดหมายนะครับ อย่าให้เสียโอกาสไปนะครับ คุณผู้ชมเพราะว่าวัคซีนที่นำเข้ามานั้นก็มีจำกัดนะครับ ถ้าหากว่าเรานัดคิวแล้วเราไม่ไปก็จะเป็นการเสียโอกาสให้กับคนอื่นๆนะครับ ถ้าหากว่าท่านนัดคิวแล้วท่านไม่สามารถไปได้หรือท่านต้องเลื่อนนะครับ ก็ให้เข้าไปเลื่อนหรือไปยกเลิกการนัดหมายที่ท่านได้นัดหมายไว้นะครับ เพื่อจะเปิดโอกาสให้กับคนอื่นๆที่รอวัคซีนอยู่นะครับ คุณผู้ชม หรือคุณผู้ชมที่ลงทะเบียนไว้หลายที่นะครับ เมื่อคุณผู้ชมได้ที่ใดที่หนึ่งแล้วก็ขอให้คุณผู้ชมไปรับวัคซีนแล้วก็ให้ยกเลิกส่วนที่ยังไม่ได้รับนะครับ ก็คือให้โอกาสแก่คนอื่นบ้างนะครับ คุณผู้ชมก็แบ่งปันกันนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้รับวัคซีนกันอย่างทั่วถึงนะครับ หลังจากที่ไปนั่งพักคอยสังเกตอาการ สามสิบ นาทีแล้วนะครับ เขาก็จะให้เดินออกจากอาคารทางด้านหลังของสถานีกลางบางซื่อนะครับคุณผู้ชมที่จอดรถไว้ด้านหน้าก็จะมีรถ shuttle bus นะครับ บริการรับคุณผู้ชมนะครับ ที่ฉีดวัคซีนแล้ววนไปทางด้านหน้าไปที่รถ ของคุณผู้ชมที่จอดอยู่นะครับ หรือคุณผู้ชมจะเดินก็ได้นะครับ เดินจากด้านหลังอ้อมไปทางด้านหน้าก็ได้นะครับ เดินชมบรรยากาศดูความสวยงามของสถานีกลางบางซื่อก็ได้นะครับ คุณผู้ชม ด้านหลังนี้ก็จะติดอยู่กับสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะครับ เราก็ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้สังเกตอาการครบ สามสิบ นาทีแล้วไม่มีอาการใดๆนะครับ ก็ เดินออกไปทางด้านหลัง แล้วก็วนออกทางด้านหน้าไปยังรถที่เราจอดไว้นะครับ คุณผู้ชม คุณผู้ชมชมคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์หรือชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ คุณผู้ชม แล้วก็แชร์กันไปเยอะๆนะครับ ให้คนที่ยังไม่รู้ที่ ยังไม่รู้ถึงขั้นตอนวิธีการต่างๆ ที่จะมาฉีดวัคซีน ที่สถานีกลางบางซื่อหรือที่อื่นๆก็ดีนะครับ ก็จะมีหลักการปฏิบัติคล้ายๆกันนะครับ คุณผู้ชมก็แบ่งปันความรู้แชร์กันไปให้รู้กันเยอะๆนะครับ คุณผู้ชมแล้วก็ไป นัดหมายฉีดวัคซีนกันให้เยอะๆนะครับ เราก็จะได้ กลับมา ใช้ชีวิตกันอย่างปกติในเร็วๆนี้นะครับสำหรับ การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะครับ เราก็ขอให้ก้าวข้ามผ่านไปด้วยกันนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับตอนนี้เราก็รับ ความลำบากกับวิกฤตนี้มาหลายเดือนแล้วนะครับคุณผู้ชมเราก็จะได้ก้าวข้ามไปโดยเร็วนะครับก็ไปฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะครับ ในช่วงนี้ก็อาจจะต้อง รอกันนิดนึงนะครับเพราะว่าวัคซีนก็กำลังทยอยเข้ามานะครับคุณผู้ชมเราต้องสั่งวัคซีนมาจากต่างประเทศนะครับก็ ไปตามคิวนัดหมายนะครับอาจจะมีการเลื่อนบ้างอะไรบ้างก็ต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่นะครับผู้ปฏิบัติก็ต้องไปตามหน้างานนะครับต้องแก้ไขสถานการณ์ไปตามหน้างานนะครับเราก็ต้องเข้าใจเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอให้คุณผู้ชมมีสุขภานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทำการค้าสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยครับคุณผู้ชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ